สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเสื้อทุกคนดูมันเป็นเสื้อบอลไฟที่ผมที่มีแจกเฉพาะในงาน Free Fire งานแข่งโปรลีกเมื่อกี้เท่านั้นส่วนใครที่มีตังค์แล้วไม่ได้ไปมันก็หาซื้อได้นะครับผมแต่ว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ600ถึง 1,000 บาทเลยนะโค้ดเนี่ยผมจะเอามาแจกคนดูแบบฟรีๆนี่โค้ดอยู่ในมือนะทุกคนโค้ดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด16ตัวอักษรผมจะให้น้องคนตัดต่อเนี่ยไปสุ่มเอาเองว่าน้องเขาเนี่ยจะวางโค้ดเนี่ยทีละ4ตัวอักษรทั้งหมด4ครั้งเนี่ยอยู่ในช่วงไหนของคลิปบ้างก็ต้องรอดูกันเอาเองรอแบบรีบดูใครที่ดูคลิปนี้ไว้ก็มีโอกาสได้ไวส่วนใครที่ได้ไปแล้วก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าผมเนี่ยนะพี่ได้เสื้อบอลไฟของพี่มาอะไรประมาณนี้ผมทั้งใน Facebook หรือว่า YouTube ก็รอลุ้นกันได้เลยครับผมทุกคนโดยตอนนี้เนี่ยโค้ดเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่ตรงนี้หรือว่าอาจจะยังไม่ขึ้นก็ได้เดี๋ยวให้น้องคนต่อเขาเป็นคนตัดต่อเป็นคนจัดการเอาเองโค้ดมี16ตัวอักษรขึ้นทีละ4ชุดขึ้นทีละตัว4ตัวอักษรมีทั้งหมด4ครั้งรอจับตาดูดีๆนะครับผมวันนี้ก่อนรับชมเกมก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนที่สำคัญวันนี้เนี่ยฝากเพจซื้อขายในช่องทาง Facebook Fanpage เอาไว้ด้วยผมจะทิ้งไว้ข้างล่างไปตรง description ของ YouTube ใต้ description เลยผมจะเป็นลิงก์ของเพจซื้อ ID นะเข้าไปดูกันได้นะครับผมมาวันนี้ผมจะไปสุ่มทีมเล่นกันด้วยว่าจะแบกคนดูได้หรือเปล่าไปดูเกมกันเอาแล้วทุกคนตอนนี้เราเข้ามาสู่ในเกมกันแล้วนะผมสุ่มมาละทีม4ของเรานี่ทุกคนดูเสื้อบอลไฟในแบบว่าในเกมเท่นะเท่นะเสื้อบอลไฟดูที่ว่าเพื่อนจะเห็นเสื้อบอลไฟของเราเราจะทักทายเราเคพี่ชายเสื้อมันจะได้เท่จังอะไรอย่างงี้ก็ทุกคนก็รอดูเลยโค้ดนะครับผมย้ำอีกทีว่ารอดูจับตาดูโค้ดดีๆใครตาดีก็ได้ไปส่วนใครตาไวก็ได้ไปเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามีแค่คนเดียวที่จะได้ไปคอแล้วสำหรับโค้ดนี้อย่าลืมเติมแล้วบอกกันด้วยละกันเด้อ ที่อื่นนี่ขายเป็นพันนะผมที่นี่ไม่ขายครับเพราะว่าแจกคนดู ได้มาฟรีก็ต้องแจกนะไม่ใช่ได้มาฟรีแล้วไปขายนะผม เติมเกาะแล้วก็วิ่งเข้ามาอุ้ยมาลูกซองอุ้ย อุ้ย อุ้ยมันไม่ตายก็ดูเอ้ยทำไมมันถึกจังเลยวะ ไอ้เราก็ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยนะฮะเมื่อกี้มีศัตรูวิ่งออกไปข้างนอกเมืองตัวหนึ่งด้วย เป็นไงเพื่อน เราแบกเพื่อนไว้ครับเนี่ยไม่ใช่เรานะครับเมื่อกี้เพื่อนช่วยไว้กูตายไปแล้ว <laughs> อ่ะเมื่อกี้มันมีตัวลงแต่ก็จริงแต่ว่ามันก็มีตัววิ่งออกไปเหมือนกันนะอุ้ยผมไปปิดตั้งค่าแบบไม่ให้มันใส่ของแต่งอัตโนมัติมันรู้สึกแบบเล่นแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลยต้องแบบว่ามาเลือกแต่งอันทีละอันทีละอันอะไรอย่างนี้ ไม่เป็นไรนี่เก็บของเนี่ยไอ้ปะมันไม่เก็บให้โอ้ยเวียงเลยอ่ะเปิดขึ้นมาเก็บของอัตโนมัติใส่ของปืนอ่ะเปิดให้หมดเลยเปิดเมื่อกี้มีคนยิงเหรอ ใช่ปะ ทำไมเสียงยิงหรือว่าเสียงเพื่อนเราวะ ไหนขึ้นไหมในโดรนมีคนไหม จังหวะพับจอพอดีไง โอ้อยู่นู่นไงอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมเพื่อนยิงกันอยู่ฝั่งนู้นทางด้านของ DLS มองไม่เห็นซะด้วยว่าเพื่อนกูดาวแน่นอนช็อตนี้อุ้ยแต่เหมือนเพื่อนจะแบบยิงศัตรูเจ็บศัตรูก็เลยตั้ง ice wall นั่นน่ะ ไม่เป็นไรเพื่อนเรามาครบได้แล้วเพื่อนจอยวอลอย่างงี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยแปลเลือดแปลเลือด ยังไม่เลือด ยังไม่เลือดยังไงเพื่อนได้ไหมได้ไหม มันโดดไหมศัตรูมันจะโดดไหมเอ้ย ไอ้ปั๊บตึงจัดว่าชื่อศัตรูชื่ออย่างจ้าบเลยนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอา400แล้วไปซื้อตลาดดีกว่าปะ เอาเป็นว่าเราเคลียร์เมืองนี้เสร็จแล้วทุกคนเมื่อกี้เพื่อนเราก็ยิงไปแล้วเราไม่ต้องแบกเพื่อนก็ได้นี่หว่าผมจะทำการดีดไปล่าศัตรูเอ้าแต่ว่าศัตรูอยู่ตรงนี้กูกระดีดมาสักไกลเลยมันมีคนเปิดตู้อยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้ เนี่ยเลยมาสักไกลเลยไหมเนี่ยโอ้โหไอ้เราก็ไม่ได้มองนะครับเอ้าแต่ว่ามีคนอยู่ข้างหน้าพอดีเลยงั้นไม่วิ่งย้อนกลับไปละเอาตัวข้างหน้าก่อนเลยละกันแต่เหมือนเพื่อนผมจะแวะหรือเปล่าตรงเบอร์4อ่ะเบอร์4ดีดมาหรือแวะอ๋อเบอร์4แวะเบอร์4แวะ ไอ้หนุ่มระวังนะ ระวังมาไอ้ตัวเปิดตู้มันเซ็ตหยอดนะเฮ้ย นี่ไงข้างบนบวกกันอยู่พุ่งไปเลยแล้วกันครับผมเพราะเรามี skill ลด cooldown แน่นไงพี่เต้กูแวะปุ๊บก็ตายปั๊บ เหมือนจะเป็นเสียงของปืนลูกซองที่มันเป็น
<laughs> ตายเลย
ตายเลยเดี๋ยวช่วยเองเพื่อนเดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้เต้
เอาไม่ต้องชุบแล้วนะเพื่อนอย่าชุบเราอย่าชุบเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราชุบให้เราชุบให้ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่ต้อง
เพื่อนบอกว่าอย่าชุบ
เอาไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจเพื่อนเลย เอาตายอีกแล้วนั่นเห็นไหมแต่มาชุบเมื่อกี้ก็คืออาจจะไม่ได้เกิดนะ
Triple kill.
โอเคเอามาก่อนเลยมาก่อนเลยทิ้งของไปอู้เราไม่ได้ใส่ที่มานี่มา ช่วยด้วยเลยเอาได้เพื่อนจัดไปเดี๋ยวชุบให้ แล้วบอกไม่ต้องชุบเอาละครับเดี๋ยวเรากลับไปตรงตู้ที่มันยิงเพื่อนเราดีกว่าผมคิดว่าน่าจะยังอยู่ในสตูน่าจะไม่ไปไหนไกลนะฮะ อุ้ยแต่ดูเหมือนว่าได้ยินเสียงคนอยู่ข้างๆบ้านอย่างนี้ อ้าวเชียร์ละเพื่อนกูไปแล้ว เพื่อนไปแล้วหนึ่ง ฟันฟิงฟิง โอ้ใส่เสื้อบอลไฟแม่งดูเกงขามมากทุกคนแบบดูทรงนักแข่งจัดกางเกงเราก็แบบดูเป็นนักแข่งจัดเลยอ่ะแล้วเบอร์4ก็ตายด้วยกันที่ผมตายที่เดียวหมดเลยตรงตู้นะครับ แม่งแสดงไว้ตีตู้ด้วยแม่งตึงนะ กำลังไปเพื่อนโอ้โหแล้วเพื่อนกูขึ้นไปบนยอดหมดเลย เยี่ยมมาก วันนี้ไงศัตรูอยู่นี่ศัตรูอยู่นี่ สองตัวสองตัว อุ้ยแล้วสกาผมยังไม่ได้อัพเลยเขาดูลืมมาตังอัพสกานะครับ จบจัด แล้วศัตรูมี2ตัวเมื่อกี้ทรงตึง กูรู้แล้ว พวกเองอะระวังด้วย โอ้ เป็นตีนี้เป็นมันเป็นงานมันสวนหัวผมด้วยคอนโดดูดิ เฮ้ยเพื่อนกูอยู่ข้างบนไม่ยิงช่วยกูสักคนเลยเหรอวะเนี่ย พุ่งมาก่อนพุ่งมาก่อนเอามันตายเหรอ อู้ อ๋อตบเพื่อนกูไม่ใช่ตบไม่ใช่ตบพวกมัน เอาดาว สวยเพื่อนสวยแอคทำไมเลยแอคทำไมเลยไอ้โฉฟัน จริงอุ้ยข้างล่างมีคนมาเดี๋ยวต้องวางให้สวอก่อนเอ้า โอ้โห มันชื่อสอนผมก็นึกว่าเอ้าศัตรูจะดาวสวย มาจากไหนวะเนี่ยเธอโอ้โห ตอนแรกผมเห็นคนวิ่งอยู่ข้างล่างฝั่งนู้นนี่เขาเลยแบบมองแต่ไกลๆนะสรุปไอ้ตัวนี้ผมนึกว่าเพื่อนนะครับก็เลยไม่ได้ยิงในจังหวะแรกเกือบตายแล้วเราอะ มัวแต่มองที่อื่นอะไรมันติดแผ่นรองเมาส์กูปะเนี่ย เก็บของอ่ะอุ้ยฟาร์มัส3ไม่ต้องเล่นอีกละมาเล่นฟาร์มัสนี่แหละผมว่ารู้สึกว่าฟาร์มัสแม่งตึงจริงนะครับ นู่นไงเต็นท์ขาวก็มีบ้านขาวก็มา ดิ
Headshot.
พอแค่นั้นพอยิงแค่นั้นพอครับ อ่ะตัวนี้ก็ยิงแค่นั้นพอ
Chain headshot.
เหมือนในเมืองก็จะมีคนด้วยนะเนี่ยเรามีตังค์อยู่พันอุ้ย
Double kill.
อุ้ย ข้างนอกก็สู้กันอยู่นะครับ ตกใจเลยเมื่อกี้ เอ้า มันมีตัวจะมาแย่งรัดเราไปในคนดูในเต็นท์อะ ใช่ป่าวะผมพุ่งได้อีกหนึ่งครั้งนะครับเก็บพุ่งไว้ก็ต่อเมื่อตอนโดนยิงแล้วกันนี่ไงมันยิงผมละ โอ้แม่จ๋า
Oh my God.
ว้าย เยอะจัง เฮ้ยมันชุบกันมันชุบกัน อ๋อได้เลย ได้เลยเพื่อนได้เลยเพื่อนนายได้เลย โอ้ย เดี๋ยวโคโน่ก็แตกโคโน่ก็จะแตก โคโน่มันก็จะแตกออกมาแล้วก็เราจะพุ่งออกมาแล้วก็ยิงมันเลย
Triple kill.
เฮ้ยอุยซุย เอ้า มีตัวอีกแล้วผมนึกว่าเสียงเพื่อนปืนเพื่อนไม่ใช่ปืนเพื่อนเชี่ยปืนใครก็ไม่รู้ หรือเพื่อนแบบกำลังร้องให้ช่วยแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปชุบเพื่อนเลยตังค์ก็มี2,200แล้วรอไปหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวเราไปชุบให้ รอสักครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่งเอ๊โค้ชจะเด้งหรือยังน่าโค้ชเด้งไปกี่ครั้งแล้วน่า ไอเราก็ไม่ใช่เป็นคนแบบที่บอกว่าให้แบบน้องเขาแบบตัดต่อแบบว่าออกมาตอนไหนตอนไหนไงคือคนดูต้องตั้งใจดูเองไง ถ้าออกแบบตอนที่แบบผมพูดมันก็เกินไปนะเอาล่ะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรามาแวะชุบเพื่อนกันก่อนละกันให้ผมดูเหมือนว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันจะแบบเป็นจุดชุกชุมเหลือเกินนะนี่ชุบมาก่อน เมื่อกี้ผมเห็นคนลงมาเก็บของแถวๆนี้แหละแต่ผมไม่ได้สนใจผมก็เลยแบบรักเพื่อนก็เลยไปช่วยเพื่อนแต่ว่าเพื่อนกูโดนอีกแล้วเบอร์3มันจะโดนตัวที่ผมเห็นนั่นแหละผมคิดว่ามันมี2ตัวด้วยนะครับอุ้ยแต่ว่าเพื่อนเรายิงได้ ช่วย เฮ้ไม่ได้ล้าช่วย ธรรมดาครับความตึงครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนที่เมืองข้างหน้าเลยกันเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ขอบวงแล้วคอนโดเราเข้าไปตรงกลางวงไว้รอดีกว่าเล่นแบบนักแข่งไงนักแข่งเราต้องเข้าวงล่วงหน้านะถ้าเข้าวงช้าเดี๋ยวโดนจากวงนะจ๊ะว่าเราใส่ชุดบอลไฟยังไงล่ะนี่ปักธงสักหน่อยละกัน ช่วงนี้แบบว่าปักเอ้าไม่ได้เอามาหรอปักธงอุ้ยมีคน คือ คือช่วงนี้เนี่ยถ้าปักธงมันรู้สึกว่าจะเป็นท่าปักธงแบบไม่ได้ถาวรนะเขาดูเนาะแล้วแบบคนก็แบบดราม่ากันชิบหายเลยแบบคนแบบเติมมาตั้งแพงเอามาแจกฟรีโอ้ยเขาใช้แค่ไม่กี่วันมึงก็ให้เขาใช้เถอะไอ้มึงจะอิจฉากันไปถึงไหนแค่เขาใช้ฟรีแค่นี้ก็แบบว่าอิจฉาเฉยเลยคนที่มีอยู่แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะมีก็ดีก็แบบแจกคนอื่นบ้างก็ดีนะคนอื่นจะแบบได้อยากได้กลับมาเล่น Free Fire กันเยอะๆนะเพราะว่าคน Free Fire ก็เลิกเล่นกันไปเยอะมากเลยถ้ามีท่าปักธงมาแจกก็น่าสนใจเผื่อคนกลับมาเล่นเยอะขึ้นไง ตายไหม อุ้ยตั้งไอ้วอได้ แต่ก็ไม่นิ่งนอนใจก็ดู ไม่นิ่งนอนใจเผื่อมันมีเข็มชงเข็มชุบสับมันไปก่อนเพื่อนเราแตกไปสองครับตอนนี้ ซ้ายมือมีคนยิงเหมือนจะเป็นเสียงฟาร์มาสนะ โอ้ผมไม่มีโดนด้วยผมไม่ใช่มีโดน อุ้ย อุ้ย อุ้ยครับผมแบบดาวตูนโดนดูดตายยังไงเพื่อน เอาหน่อยเดียวเอสเอาหน่อยเพื่อน เอามาหน่อยเพื่อนเอามาหน่อยเพื่อนอุ้ย ไม่รอดมาคนดูนิดเดียวเลยอ่ะโอ้โหจบแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรวันนี้เนี่ยเรามาไอ้นี่เฉยทุกคนดูผมมาแจกโค้ดเฉยๆไงถ้าใครที่ได้โค้ดไปก็อย่าลืมเติมมาด้วยนะผมไปแล้ววันนี้เล่นแค่นี้พอขี้เกียจเล่น